สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ได้มารีวิวครับ วันนี้ผม โชคดีเหลือเกินครับ ตั้งไว้ที่อื่นไม่เข้าครับ ย้ายมาแค่วันนี้วันเดียวครับ นี่ครับ จากที่ผมย้ายผึ้งรัง จากท่อนู้นไป แล้วก็ผมเอา นี่ครับกล่องไม้ครับ เป็นตู้ลำโพงเก่าครับ ก็อบด้วยขี้ผึ้งครับ ขี้ไข่ผึ้งที่เรา ได้ จากรังนะครับ หลอมจากรังครับ แล้วก็เอามาทาข้างในแล้วก็อบ ด้วยแก๊สครับ แล้วก็ทีนี้ผมก็ได้ย้ายมาวันนี้ผึ้งก็ได้เข้าเรียบร้อยครับ ตอนเช้าเห็นมาสำรวจผมก็คิดว่าเอ๊ะ มันทำไมแปลกจังแค่แป๊บเดียวมาสำรวจแต่ตอนนี้ก็เริ่มมาเข้าแล้วครับนี่ครับ นี่ครับถ่ายใกล้ๆครับตัวนี้มัน ก็ค่อนข้างจะ นี่ครับดูนิดๆครับ แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็ไม่ทำอะไรครับ นะครับ ก็ถ่ายไปดูไปครับ จุดนี้คือเป็นจุดที่ผึ้งเข้าดีที่สุดครับ ผมได้ย้ายไปวันก่อนที่ผมทำคลิปไว้ครับ ถ้าใครที่ติดตามหรือ ดู คลิปของผมก็จะเห็นเองครับ ว่าของผมได้ทำแล้ว ประสบความสำเร็จจริงๆครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้เสียงอะไรทำไมเหมือนกับเสียงเครื่องบินมา ตอนเช้าเห็นมาสำรวจ แต่ผมก็ เลยมาดู ทีนี้ผึ้งได้เข้าแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับ จุดนี้ผึ้งเข้าดี มากครับ ผึ้งเข้าเสร็จครับ ตอนกลางคืนต้องย้ายแล้วครับ ต้องย้ายที่ครับ ย้ายที่เพื่อจะให้ผึ้งนะครับ มาเข้ารังนี้ต่อครับรังปูนนี้ยังไม่มีครับรังบ่อปูนนี้ยังไม่มีผึ้งเข้านะครับ แต่ตอนนี้เขา มาเข้า รังข้างบนแทนครับ นะครับ รังไม้ที่เป็นตู้ลำโพงเก่าครับ ผมก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ผมก็เลยรื้อมาเอามาทำประโยชน์แบบว่าล่อผึ้งแต่ตอนนี้ผึ้งได้เข้าเรียบร้อย ถือว่าใช้ได้ครับโอเคครับ สุดยอดครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ทุกท่านที่เข้ามา ชมเป็นพี่ป้าลุงน้าอาหรือน้องๆอะไรก็ ดีเหมือนกันครับที่เข้ามาดูเป็นประสบการณ์ที่การทำครับ นี่ครับผมตั้งไว้ใกล้ๆครับ แต่บางคนเขาบอกว่า ตั้งใกล้กันผึ้งมันไม่เข้าแต่ผมว่าไม่จริงครับ อยู่ที่ว่าจุดทำเลที่ว่าผึ้งเข้าดีหรือ เข้าไม่ดี อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่ผมก็เลี้ยงไว้กินครับ ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่ แต่ถ้ามีคนมาขอซื้อก็ขายอยู่ครับ น้ำผึ้ง ผมเลี้ยงไว้กินครับ เพราะเป็นยาชูกำลังครับ เวลาเราอ่อนเพลีย หรือร่างกายเรารู้สึกว่า มัน ไม่กระปี้กระเป๋าก็ กินทุกวันครับวันละช้อนครับ ตื่นเช้าช้อนหนึ่ง ถ้าให้ดีตอนเย็นอีกช้อนหนึ่งครับ เพราะน้ำผึ้งจะช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ที่จุดไหนที่มี เป็นบาดแผลเล็กๆอย่างนี้ครับก็จะหายไวมากครับ เมื่อกี้ตัวต่อมาจับผึ้งไปหนึ่งตัวแล้วครับ ก็ปล่อยเข้าไปครับแค่ตัวเดียว แต่ถ้าหลายตัวเราก็ต้อง กำจัดต่อทิ้งครับ ไม่นั้นต่อมันเป็นศัตรูเนาะ เวลาเขามาขนผึ้งไปทีละนิดจำนวนประชากรของผึ้งก็ลดลง พอเขาขนได้แล้วเขาก็ไปบอก ผึ้งที่ ไปบอกต่อโทษทีครับไปบอกต่อที่ว่า เป็นต่อทหารมาขนผึ้งไปอีก ก็ขออนุญาต จบคลิปแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมผมจะได้ทำคลิปให้ ทุกท่านที่เข้ามาดูได้ดูต่อ